มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏในขุททกนิกาย ขุททกปาฐะความว่าการกล่าวความจริง เป็นวาจาไม่ตาย ธรรมนี้เป็นของเก่า สัตบุรุษทั้งหลายตั้งมั่นแล้วในคำสัตย์ ที่เป็นอรรถและเป็นธรรม ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย สิ่งนี้เป็นธรรมที่มีมาตั้งแต่เก่าก่อน เป็นจริงตลอดกาล ไม่มีใครลบล้างได้ ผู้ยึดเอาความจริงเป็นหลัก ในการดำเนินชีวิต เมื่อรับคำว่า จะทำอะไรแล้วก็ทำจริง ไม่โกหกหลอกลวง พลังแห่งความสัตย์ จะก่อให้เกิดเป็นบุคคลศักดิ์สิทธิ์ มีอานุภาพ เปล่งวาจาอะไรไปก็จะสำเร็จหมดทุกประการ เพราะฉะนั้น สัตบุรุษ จึงยึดมั่นในความสัตย์ยิ่งชีวิต แต่ความสัตย์นั้น มีหลายประเภท ทั้งที่เป็นอรรถเป็นธรรมของบัณฑิต และความสัตย์ของคนพาล ที่เรียกว่า สัจจะมหาโจร สำหรับในวันนี้ เราจะมาติดตามเรื่องความสัตย์ ที่เป็นอรรถเป็นธรรม ของพระเจ้าสุตโสมผู้เป็นบัณฑิต ต่อจากครั้งที่แล้วนะจ๊ะ ที่ผ่านมา หลวงพ่อเล่าถึงตอนที่ พระเจ้าสุตโสมขอพรข้อสุดท้าย คือ ให้จอมโจรโปริสาท เลิกกินเนื้อมนุษย์ แต่โปริสาทไม่อาจให้พรข้อนี้ได้ จึงได้แต่ขอร้องอ้อนวอน ให้เปลี่ยนเป็นขอพรข้ออื่น พระโพธิสัตว์ก็ตรัสให้สติ และปลุกจิตสำนึก ให้โจรโปริสาท กล้าประพฤติธรรม แม้จะต้องเอาชีวิตเขาแลกก็ยอม ท่านได้ให้กำลังใจว่า เมื่อสักครู่ ท่านลั่นวาจากลางป่า มีกษัตริย์101พระองค์เป็นพยานว่า คนเช่นเราน่ะให้พรใดแล้ว กลับไม่ให้ ก็ไม่ควรให้พรนั้น ขอพระสหายจงมั่นพระทัยรับพรเถิด แม้ชีวิตของหม่อมฉันก็จักสละถวาย การเสียสละชีวิตได้ นั่นเป็นธรรมของสัตบุรุษ สัตบุรุษย่อมมีปฏิญาณเป็นสัตว์ พรที่ท่านประทานไว้แล้วจงประทานมาเถิดสหายเอ๋ย ขอท่านจงสมบูรณ์ในธรรมของสัตบุรุษเถิด นรชนพึงสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ พึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต เมื่อนึกถึงธรรม พึงสละอวัยวะ ทรัพย์ แม้กระทั่งชีวิตทั้งหมดเถิด พระโพธิสัตว์เห็นว่า จอมโจรโปริสาท ยังไม่อาจตัดใจได้ และก็ไม่พร้อมที่จะถวายพระพรข้อนี้ จึงกล่าวสอนในฐานะครูว่า บุรุษรู้ธรรมจากบุคคลใด และบุคคลใดเป็นสัตบุรุษ บรรเทาความสงสัยของบุรุษผู้สงสัยได้ ข้อนั้นเป็นที่พึ่งและจุดหมายของบุรุษนั้น บัณฑิตไม่พึงทำลายไมตรีกับบุคคลนั้น ดูก่อนสหายโปริสาท ขึ้นชื่อว่าถ้อยคำของอาจารย์ผู้มีคุณ ไม่ควรจะทำลาย เราเป็นปริศดาจารย์ของท่าน ให้ท่านศึกษาศิลปะมากมาย แม้ในเวลาที่ยังเยาว์ บัดนี้ก็ได้กล่าวสตารหากถา ด้วยพุทธลีลาแก่ท่าน เพราะฉะนั้น ท่านควรจะทำตามถ้อยคำของเรา ท่านจะยอมทำลายมิตรภาพนี้ และทำลายความเป็นลูกศิษย์ว่าอาจารย์ เพราะเพียงเนื้อมนุษย์อย่างนั้นหรือ ท่านจงไตร่ตรองให้ดีเถิด โปริสาทครั้นได้สดับถ้อยคำนั้นแล้ว ก็ยิ่งเกิดความละอายในพฤติกรรมของตน จากที่เคยยืนกรานว่า จะไม่ยอมถวายพระพรข้อนี้เด็ดขาด ก็เริ่มมีจิตใจโอนอ่อนผ่อนตาม ค่อยๆไตร่ตรองถึงผลเสีย ที่จะเกิดขึ้นตามมา เมื่อคิดทบไปทวนมาแล้ว ได้ถอนหายใจหนักๆอยู่หลายครั้ง ในที่สุดก็ดำริว่า ท่านสุตโสมน่ะเป็นอาจารย์ของเรา และพรเราก็ได้ถวายแก่พระองค์ ธรรมดาว่า ความตายในอัตภาพหนึ่ง ย่อมเป็นของแน่นอน ไม่ตายเร็วก็ตายช้า แต่สุดท้ายก็ต้องตายเหมือนกันหมด แต่ชีวิตหลังความตายของผู้ทำลายมิตร ทำลายความสัตย์ ทำลายสายใยของศิษย์กับอาจารย์ ช่างน่าสลดใจเหลือเกิน เพราะมันเหมือนกับว่า เราได้กลายเป็นคนอกตัญญูไปแล้ว ฉะนั้น เราควรจะยอมเลิกกินเนื้อมนุษย์ดีกว่า เราจะยอมถวายพระพรดังที่พระราชประสงค์ เมื่อใช้โยนิโสมนสิการไตร่ตรองดีแล้ว โปริสาทก็น้อมตัวลงถวายบังคม ที่พระบาทของพระโพธิสัตว์ แม้จะมีใบหน้าดองด้วยน้ำตา แต่ก็กล่าวถ้อยคำด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นว่า เนื้อมนุษย์เป็นอาหารที่ชอบใจของหม่อมฉัน มายาวนาน หม่อมฉันยอมสละทุกอย่างก็เพราะอาหารนี้ แต่เพื่อรักษาคุณธรรมของสัตบุรุษ และด้วยความเคารพในพระองค์ หม่อมฉันยอมถวายพระพรข้อนี้แด่พระองค์ พระโพธิสัตว์ตรัสให้กำลังใจว่า สหายรัก คนที่ตั้งอยู่ในศีลถึงจะตายก็ประเสริฐ เราขอรับพรที่ท่านประทาน และท่านได้ตั้งอยู่ในทางของพระอริยะ ถึงอย่างนั้น เราต้องทูลขอท่านอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าท่านยังมีความรักในตัวเราอยู่ ขอท่านจงสมาทานศีลห้าเถิด โจรโปริสาททูลรับว่า ดีแล้วอาจารย์ ขอพระองค์จงประทานศีลห้าแก่หม่อมฉัน จงเป็นที่พึ่งแก่หม่อมฉัน เหมือนน้ำเป็นที่พึ่งของหมู่ปลา ป่าก็เป็นที่พึ่งของฝูงสัตว์ทั้งปวงเถิด จากนั้นพระโพธิสัตว์ก็ตรัสบอกให้จอมโจรโปริสาทผู้กลับใจ ได้สมาทานศีลห้า และให้รักษาเอาไว้อย่างเคร่งครัด ต้องรักศีลยิ่งชีวิต มิฉะนั้นก็จะเสียวาจาสัตว์อีก ในขณะนั้น เหล่าทวยเทพผู้มาประชุมกันณสถานที่แห่งนั้น เกิดความแช่มชื่นเบิกบาน ชื่นชมในอัจฉริยภาพของพระโพธิสัตว์ ได้สาธุการยังเกิดเสียงดังลั่นไปทั่วป่าว่า ไม่มีใครเลย ตั้งแต่อเวจี จนถึงภวัคคพรหม ที่สามารถห้ามจอมโจรโปริสาท ให้เลิกกินเนื้อมนุษย์ได้ แต่พระเจ้าสุทโสม สามารถทำในสิ่งที่บุคคลอื่นทำได้ยาก ให้สำเร็จได้อย่างน่าอัศจรรย์ จากนั้นเทวดาทุกสวรรค์ชั้นฟ้า ก็เปล่งเสียงสาธุการดังสนั่นต่อๆกันไป จนลั่นโลกธาตุ ฝ่ายพระราชาทั้ง101พระองค์ ที่ถูกแขวนอยู่กับต้นไม้ เมื่อได้ยินเสียงสาธุการของเหล่าเทพยดา ก็ปลื้มปิติ ดีใจ ขนลุกขนพอง ดำริว่า พวกเรานั้นไม่ตายแล้ว พวกเราได้ชีวิต เพราะอาศัยพระเจ้าสุตโสม พระองค์ทรงทรมานเจ้าโปริสาทได้ นับว่าทำสิ่งที่บุคคลอื่นทำได้ยาก และก็พากันสรรเสริญพระโพธิสัตว์ไม่หยุดปาก พระโพธิสัตว์ ทรงรับสั่งให้โปริสาท ไปปลดปล่อยกษัตริย์ทุกพระองค์ พอโปริสาทได้สดับคำรับสั่ง ก็ครุ่นคิดว่า เราเป็นศัตรูของกษัตริย์เหล่านี้ เมื่อเราปลดปล่อยให้เป็นอิสระ กษัตริย์เหล่านี้ก็จะช่วยกันจับเราฆ่า ถึงแม้ เราจะต้องเสียชีวิต ก็ไม่อาจเสียศีลที่เรารับจากท่านสุตโสม ให้ทุกท่าน ลองนึกถึงภาพของพระราชาแต่ละองค์ ที่ถูกโปริสาทร้อยฝ่ามือ แขวนอยู่กับกิ่งไม้ดูนะจ๊ะ คือแต่ละพระองค์ มีปลายฝ่าพระบาท พอจะหลดถึงแผ่นดินเท่านั้น ดิ้นรนไปมาอย่างน่าเวทนา ซึ่งก่อนหน้านี้ โปริสาทรู้ว่า อย่างไรเสีย กษัตริย์เหล่านี้ ไม่เร็วก็ช้าก็ต้องตายอยู่แล้ว จึงปฏิบัติต่อพระราชาเหล่านี้ โดยไร้ความปราณี วิธีการก็คือ เมื่อโปริสาทจับพระราชาแต่ละพระองค์มาได้แล้ว แต่ใช้ปลายมีดแทงใส่กลางฝ่าพระหัตถ์ทั้งสองข้าง แล้วเชือกมาร้อยมัดไว้กับต้นไทรใหญ่ ทำให้กษัตริย์แต่ละพระองค์ ได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัสเจียนตาย องค์ไหนที่ถูกจับมาก่อน แผลที่ฝ่าพระหัตถ์ ก็บวมเป่ง เกิดเป็นหนองไหล มีแมลงวันไต่ตอม บางพระองค์ทรงทรมานมาก มีลมหายใจโรยริน ใกล้สวรรคตทุกขณะ เพราะไม่ได้เสวยอาหารมาหลายวัน พระเจ้าสุตโสมทรงดำริว่า กษัตริย์เหล่านี้ยังมีความแค้นฝังแน่นอยู่ในพระทัย เมื่อรู้จักเครื่องพันธนาการได้แล้ว ก็อาจจะช่วยกันฆ่าเจ้าโปริสาททิ้งเสีย แต่โปริสาทจะไม่ประทุษร้ายตอบเด็ดขาด ในที่นี้ มีเราผู้เดียวที่จะเป็นที่พึ่งให้กับโปริสาทได้ ส่วนว่า พระเจ้าสุตโสม จะทรงแก้สถานการณ์นี้ได้อย่างไร เราคงต้องมาติดตาม รับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ ให้ลูกทุกคน พึงเป็นผู้ยึดมั่นในศีล เพื่อรักษาคุณธรรมความดี ในตัวของเราเอาไว้ให้สมบูรณ์ ศีลที่บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว จะนำไปสู่การทำสมาธิที่ก้าวหน้า เป็นพลวะปัจจัย ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในกัน ทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์